รู้อะไรเลยเนี่ยก็ขับ ขับปกติธรรมดานั่นเนี่ย
อะไรนะ
รถ ขับรถธรรมดาไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
มึงเป็นคนอีสานนี่หว่า กระจอกสัตว์เรียนหนังสือนะ
เออวันนี้ไม่ก็ขับธรรมดาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไปพี่ไป ผมอัดคลิปไปแล้ว
เออ ไอ้ถ่ายขับธรรมดา
ผมก็ว่าอยู่
แม่งแม่งเมานะไอ้ที่อะไรเนี้ย
อ่า
ทะเบียนมันอะไรวะเห็นไหม
เดี๋ยวเห็นเห็นนิดหน่อยพี่
เห็นไหมทะเบียน
เดี๋ยวมันขับรถตามมาอีกละเดี๋ยวนะ
อ่านไหมอ่านไหม
เออเดี๋ยวผมอัดไปอยู่
อ่านไหมก็มันก็ขับธรรมดาปกติ
ปล่อยมันไปพี่เฉยๆเราเฉยๆเราเฉยๆเลย
นะเราเฉย
ผมอัดวิดีโออยู่
เออเรานิ่งเราเฉยไหม
ครับ สี่กนห้าหนึ่งสองหกไปเลยไปเลยเราไม่ต้องเกี่ยวมันไม่ต้องเกี่ยวมันพี่หาไปเลย
ถ่ายไหม
หาไปเลย อ่าสี่กนห้าหนึ่งสองหก
ถ่ายไหม
กรุงเทพเบนซ์
ขับปกติธรรมดาแล้วเนี่ย
อ่าผมเข้าใจอยู่
อ่า เราไม่ได้ขับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะไร
อ่า ไปพี่เดี๋ยวผมโทรแจ้งตำรวจให้
อ่า
เส้นเลย
เราว่าขับปกตินน
ครับ